ตัวนี้ค่ะ มันจะมีสารสกัดแบบ สารต้านอนุมูลอิสระเยอะมากค่ะทุกคน ตัวนี้จะมีตัวที่ช่วย ถามว่าขาวเนี่ยตัวไหนนะคะ ก็จะเป็นตัว immune ซึ่งตัว immune เนี่ยจะมีตัวไตรเปปไทด์ทั้งสามตัวนะคะสามชนิดด้วยกัน ซึ่งสามไตรเปปไทด์ตัวนี้มันจะไปช่วยให้ร่างกายมันกระตุ้นในการสร้างกลูต้านะคะ อีฟจะไม่ได้แบบแบบเมื่อก่อนอีฟก็จะให้ให้แบบกินกลูต้าเข้าไปเลยใช่ป่ะ แต่ว่าในยุคนี้นะคะ เราก็ต้องให้ร่างกายมันกระตุ้นในการสร้างกลูต้าแล้วก็คอลลาเจนเอง ทำให้เหมือนแบบร่างกายมันไม่ขี้เกียจที่จะผลิต ซึ่งปกติแล้วว่าร่างกายมันผลิตกลูต้าเองได้อยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะ แต่ถ้าเราป้อนมันไปมากๆมันก็จะนิสัยเสียไง มันจะไม่ผลิต แล้วถ้าวันใดวันหนึ่งที่เราแบบหยุดกินมีเหตุอันต้องหยุดกินอะไรอย่างเงี้ย มันก็อาจจะทำให้ร่างกายมันแบบอยู่ดีก็ไม่ผลิตกลูต้าขึ้นมาอีก ซึ่งในสารในร่างกายเรามันมีการผลิตกลูต้าออกมาเพื่อที่จะไปพวกแบบไปจับสารพิษต่างๆ แล้วก็พวกโลหะหนักต่างๆนะคะ ที่ทำให้เหมือนแบบร่างกายมันคลีนอะนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าร่างกายไม่ผลิตกลูต้าเนี่ยอันนั้นก็ก็คือ ไม่ใช่เรื่องดีนะคะ แต่ถ้า คือปกติเราจะอัดกลูต้าให้ร่างกายมันแบบเคยชินไงว่าแบบเออแล้วมันก็ไปช่วยเรื่องขาวใช่ไหมร่างกายมันจะเคยชินว่าแบบเอ้ยงั้นฉันก็ไม่ต้องผลิตแล้วดีอะไรอย่างเงี้ยอืมแต่อันนี้นะคะมันจะเป็นการที่ อัดเข้าไปเพื่อที่จะให้เหมือนแบบร่างกายไปผลิตกลูต้า นะคะทำให้แบบทำให้ผิวมันกระขาวกระจ่างใสขึ้นด้วยตัวของมันเองนึกออกปะคือไม่ได้อัดเข้าไปเพื่อให้ขาวแต่อัดเข้าไปเพื่อที่จะให้ร่างกายมันกระตุ้นแล้วก็ขาวด้วยตัวของมันเองนะคะซึ่งมันจะปลอดภัยกว่ามากๆนะคะแล้วก็ตัวนี้จะมีตัว คิว เอช นะคะ ซึ่งมันเป็นมันมันเป็น มันเป็นตระกูลเดียวกับตัว คิว สิบ นั่นแหละแต่ว่ามันจะมี มันจะมีอ่าความเข้มข้นเนี่ยมันมีประสิทธิภาพมากกว่า คิว สิบ ถึงสิบเท่า นะคะเพราะว่าการการกิน คิว สิบ เข้าไปเนี่ยแน่นอนมันเป็นการที่แบบว่าทำให้เหมือนแบบผิวดูอ่อนเยาว์อะไรอย่างงี้ใช่ปะแต่ว่าตัว Q การกิน คิว สิบ เข้าไปอะค่ะ มันจะไปเปลี่ยนในร่างกายเป็น คิว เอช อีกทีหนึ่งนะคะกว่าร่างกายที่จะดูดซึมได้เลยอะมันก็อาจจะไปเสียกระบวนการเสียคุณค่า ทางใดทางหนึ่งทางขั้นตอนใดทางขั้นตอนหนึ่งนะคะมันก็อาจจะทำให้เหมือนแบบไม่ได้ดูดซึม ร้อยเปอร์เซ็นต์ กิน คิว สิบ เข้าไปพอร่างกายไปเปลี่ยนปุ๊บมันก็อาจจะเป็น คิว เอช สัก อ่าประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อะไรอย่างเงี้ยแต่เนี้ยอิฟใส่ตัว คิว เอช เข้าไปเลยนะคะเพื่อที่จะ เข้าไปร้อยหนึ่งร่างกายก็ดูดซึมได้ร้อยหนึ่งคือไม่ต้องไปเปลี่ยนกระบวนการให้มันเป็น คิว เอช คือเหมือนแบบ ทุกครั้งที่เรากิน คิว สิบ เข้าไปนะคะมันจะไปเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนเป็น คิว เอช แล้วก็ดูดซึมได้แต่อันเนี้ยมันคือตัว คิว เอช เข้าไปเลยแล้วก็ไม่ต้องไปเปลี่ยนอะไรเลยก็คือดูดซึมเข้าร่างกายไปใช้ได้เลยซึ่งตัว คิว เอช ตัวนี้นะคะ ทางการแพทย์เนี่ยปกติทางการแพทย์เขาจะใช้ในในกลุ่มแบบคนที่เป็นโรคหัวใจคนที่เป็นเหมือนแบบ พวกแบบคอเลสเตอรอลอะไรต่างๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะทางการแพทย์จะใช้นะคะแต่ว่าเราลดพอลดโดสลงไปหน่อยเนี่ยมันก็จะเป็นเป็นในกลุ่มของอาหารเสริม ซึ่งแน่นอนคือมันมีประโยชน์มากๆอยู่แล้วเพราะว่าทางการแพทย์เขาก็ใช้ในการรักษาโรคนะคะอย่างตัวเนี้ยก็เป็นโดสต่ำลงมาหน่อยแต่ว่า คือมันก็สามารถกินได้ทุกวันนะคะไม่เป็นอันตรายนะคะแต่ถ้าโดสเยอะเนี่ยเขาจะกำหนดเลยว่ามันเป็นยารักษาโรค พวกโรคหัวใจพวกคอเลสเตอรอลอะไรต่างๆอะไรเงี้ยค่ะอันนี้คือคนเป็นพวกแบบ เบาหวานอะไรเงี้ยทานได้เลยนะคะตัวนี้คือดีมากๆคือมันทำให้เหมือนแบบผิวเราดูเต่งตึงดูแบบอ่อนกว่าวัยและใครที่เหมือนแบบว่า อา อายุเยอะๆแก่ๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็สามารถแบบกินได้เลยเพื่อที่จะไปเพิ่มแบบพลังงานให้กับเซลล์พอพอเซลล์มันกลับมามีชีวิตอีกครั้งอะค่ะมันก็จะไปฟื้นฟูส่วนต่างๆของร่างกาย